โอ้ยจักแม่นหยังดอกเนาะ ปัดหน้าปัดตาวิวอยๆโอ้ย ตัวแมงหินแมงนั่นนี่ก็ได้ มาเด้อค่ะมื้อนี้ Pa Duern สิไปหาเห็ดกันอีกเด้อค่ะมื้อนี้เบิ่งเด้อค่ะ ดินก็แห้งแห้งพุ่นน่ะฝนก็บ่ตกจักหน่อยหนึ่งจักสิเจอบ่พุ่นน่ะเห็ดก็ได้บัดมื้อนั้นเราว่าบ่มีเห็ดพุ่นน่ะบ่ได้เอาหยังไปจักหน่อยมื้อนี้เอากระตาไปนำเด้อนี่ <laughs> เอากระตาไปนำมื้อนี้ค่ะจักสิได้บ่เนาะเห็ดก็ได้มาเด้อค่ะตามกันไปไปเบิ่งเห็ดนำกันค่ะไปค่ะคันได้เห็ดก็ม่วนละเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs> คันบ่ได้เห็ดก็จ่อยกลับบ้านละ <laughs> ว้ายมันเน่าแล้ว อันนี้มันเน่าแล้วเนาะ มาเด้อค่ะที่มาเบิ่งที่ว้ายยังงามๆอยู่เลยค่ะเบิ่งยังงามๆอยู่เลยเบิ่งเบิ่งคุณน่ะดินก็แห้งแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ก็เห็ดออกค่ะเห็ดเผิ่งหวานค่ะแต่ก็ออกค่ะมื้อนี้เอากระตามาได้อค่ะมื้อนี้ <laughs> Pa Duern ดีใจแห้งป๊าดเบิ่งดอกนี่แน่พูดน่ะโอ้ยพูดน่ะบักใหญ่หนึ่งเบิ่งตายตายตายโอ้ยได้อีกแล้วค่ะได้อีกแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยจังแม่นเนาะนึกว่าสิบ่ได้เห็ดแด้มื้อนี้เอ้ยได้เห็ดอยู่เด้อมื้อนี้เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วเบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะปาดพุ่นน่ะเบิ่งดูผัวว่าแม่นน้อยๆเด้อค่ะนี่นี่ก็อีกดอกหนึงค่ะนี่นี่ดอกน้อยๆนี่ก็กำลังขึ้นนี่จิปุจิปิอยู่สิเห็นบ่ค่ะนี่ นี่
Heute hole ich dich nicht mal.
โอ้เบิ่งดูค่ะนี่เจออีกแล้วได้หลายแต้มแล้วค่ะมื้อนี้ได้หลายแต้มแล้วเนาะเอ้ยจังแม่นโอ้ยเบิ่งดูค่ะเบิ่งมันเป็นแมงแล้วค่ะมันเป็นแมงเน่าค่ะโอ้มันเน่าอยู่แต่อันนี้ก็กินได้อยู่ค่ะนี่อันนี้ยังกินได้อยู่อันนี้ยังสดๆอยู่ค่ะ อันนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ กันแน่ว่ามันแล้งเนาะ แมงมันก็เลยกิน เบิ่งดูค่ะนี่ อันน้อยๆ เนี่ยผัดดีค่ะ ไปค่ะ ไปหากันดีค่ะ ตามไป
Da ist noch eine. War aber doch noch einer. Waren doch vier.
เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆ เลยนี่ค่ะ เป็นตะปุตะปิอยู่นี่ค่ะนี่ อุ้ย เบิ่งดูค่ะนี่กำลังอ่อนๆ อันนี้บ่มีแมงเลย อันนี้บ่มีแมงเลยค่ะนี่ เบิ่งดูค่ะ เบิ่ง อุ้ย พุ้นน่ะ สองดอกพุ้นน่ะค่ะ พุ้นน่ะ ปาดเขาเด้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ ได้หลายอยู่เด้อมื้อนี้พุ้นน่ะ นึกว่าสิบ่ได้พุ้นน่ะ เบิ่งดูค่ะพุ้นน่ะ ไป เอาไปหากันอีกค่ะ เดินไปทางหน้าเรื่อยๆ เนาะ ไป พี่น้องคะ มาเจอมาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดเผิ้งนำกันอีกแล้ว มาเก็บเห็ดเผิ้งนำกันอีกแล้วค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย มื้อนี้นึกว่าสิบ่ได้เห็ดเด้อมื้อนี้ เอาแต่เอากะต่ามานำ แต่คิดว่าเห็ดมันคงสิบ่ออก เพราะว่ามันแล้งค่ะ มันบ่มีฝนเลยอะนะ ฝนบ่ตกมาเลยจักหน่อยหนึ่ง แต่เห็ดก็ขึ้นอยู่เด้อค่ะ ป๊าด เบิ่งดู เบิ่งดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งในกะต่าพุ้นน่ะ หลายแล้วเด้อค่ะ สิเต็มกะต่าอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ยังเจอแล้ว เจออีกอยู่หลายขนาด มื้อนี้หลายกว่ามื้อนั้นอีกเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลย เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้ดอกบักใหญ่ใหญ่ใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ว้าย ท่านผู้ชมค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย มื้อนี้คือจะได้เต็มกะต่า มื้อนี้ได้เต็มกะต่าแท้ๆ ละ มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บเห็ดเอาอีหลี แต่นึกว่ามันสิบ่เกิดนะคะ เบิ่ง เบิ่งดูนี่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ย ได้ตั้งมาหลาย คุณผู้ชมค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู โอ้ย หม่องเดียวเนี่ยค่ะ ได้ตั้งว่า 10 กว่าดอกค่ะ เบิ่งดู ป๊าด พุ้นน่ะ ดอกใหญ่พุ้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งมันขึ้นพุ้นน่ะ ดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ พอมึงจะเบิ่งพุ้นน่ะ แต่มันหักแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้ว อันนั้นกินบ่ได้แล้วนะ อันนี้ เบิ่งอันนี้ดู อันนี้ก็แก่แล้วนี่ อันนี้ก็กินบ่ได้แล้วนี่ แก่แล้วนี่ ป๊าด หลายคักมื้อนี้แหม ป๊าด หลายหลายอีหลี มื้อนี้หลายอีหลี หลายค่ะ หลายหลาย มาเด้อค่ะ นี่ นี่ มาเบิ่งนี่ คุณผู้ชมขา เบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คุณผู้ชมขา เบิ่งดูพุ้นน่ะ ป๊าด เบิ่งดู พุ้นน่ะ เบิ่ง ป๊าด ใหญ่เอาคักเอาแน่ เบิ่งดูว่า ป๊าด ยังอ่อนๆ อยู่เลยพุ้นน่ะ คุณผู้ชมค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง ป๊าด อ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อนแฮง โอ้ย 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 อ่อนซ้อนค่ะ อ่อนซ้อน มาทางนี้ มาทางนี้
Hinter dir war doch noch einer. Dort ist
Wo? Wo denn da?
Ja.
Ist kaputt. Ist kaputt. Aber da noch ein. Guck mal da. ป๊าด คุณผู้ชมค่ะ บ่นึกเลยเด้อค่ะ ว่ามื้อนี้ว่าสิได้หลายขนาดนี้ บ่ได้คิดเลยเด้อค่ะนี่ ป๊าด เบิ่งดูเต็มกะต่าแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้ สิให้เบิ่งเห็ดเฒ่า แต่มันก็ใหญ่โพด ก็เลยอยากให้เห็นนะคะ เบิ่งดูค่ะนี่ เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะเพีย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะค่ะ พุ้น พุ้น พี่ก็อีกดอกหนึ่งพุ้นน่ะ มื้อนั้นหัดบ่เห็น สามดอกพุ้นน่ะ บักใหญ่ๆๆ พุ้นน่ะ ว้าย อันนี้หัดบ่เจอนะบัดนี้ เบิ่งดู ตาย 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 โอ้ย คักอีหลีมื้อนี้ ไปค่ะ ไปกันอีก ไปกันอีก หาอีกค่ะ หาอีก ตาก็หาอยู่แต่เห็ดนี่ล่ะ เอ้า หั่นน่ะ พ่อมึง
Fertig.
คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเห็ดเผิ่งหวานกันอีกแล้วค่ะ มันก็แล้งแล้งแล้งเนาะ ฝนก็บ่มี ก็จักว่าจังใด เห็ดก็ขึ้นดีจังเลยมื้อเนี่ย เห็ดเผิ่งหวานเด้อค่ะเด้อ เห็ดเผิ่งหวานมื้อนี้ขึ้นดีดีมื้อเนี่ย หลายกว่าคักกว่ามื้อนั่นที่มาอีกค่ะ ครั้งที่แล้วนะ แต่มื้อนี้นี่ หากดอกบ่ค่อยใหญ่ แต่ก็ใหญ่เติบอยู่ดอก ว่าถึงแต่หากบ่ค่อยใหญ่คือมื้อนั้น แต่ก็ขึ้นหลายหลาย คุณผู้ชมเอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่งเอา ขึ้นนี่เป็นจุ่มจุ่มจุ่มละห้าดอก 10 ดอกพุ้น ป๊าด มื้อนี้แหม หาไปอีกค่ะ หาไปเรื่อยๆ ไปค่ะ หาไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจออีกค่ะ เดี๋ยวก็เจออีก นี่ โอ้ย จังแม่นม่วนเนาะ มาเก็บเห็ดนี่ก็ได้ เฮ้อ คุณผู้ชมเอ้ย เบิ่งเอาเด้อค่ะ <laughs> โอ้ย มีแต่ป่าเห็ด หาเห็ดไปนำ เบิ่งไปนำ หยังไปนำจังซี่ล่ะ ม่วนค่ะ ม่วน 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 มื้อนี้ เบิ่งเห็ดไป ตาก็เหลียวไป หาไป แดดกะส่องแดด อู้ เห็ดหยังเนาะค่ะนี่ เห็ดกินได้บ่เนาะนี่ เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากแม่นบ่นี่ เห็ดน้ำหมาก คนเฮา คนบ้านโตเอิ้นเห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดจังซี่นี่ โอ้ย เดือนบ่ฮู้จักเด้อค่ะ นี่บ่เอาไปดอก ย้านกิน <laughs> กินแล้วสิบ่ตื่นค่ะ <laughs> เห็นเขาเอาไปกินกันอยู่ดอก แต่เดือนบ่กล้าค่ะ มื้อนี้คือสิเอาไว้นี่ล่ะ
Ah, hab ich zu viel abgeschnitten.
โอ้ย ตะปุตะปิ กำลังใหญ่ตะปุตะปิเลย โอ้ย เบิ่งดูจ้ะคุณผู้ชมค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพุ่นนะ โอ้ย <laughs> อยากเฒ่าได้น้อยๆ ล่ะ แต่ก็ยังเอาไปได้อยู่ค่ะ แต่สิเอาไปนำค่ะ มื้อนี้สิเอาไปนำอยู่ คุณผู้ชมค่ะ คุณเดือนก็คือสิกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ได้เต็มกะต่าหนึ่ง เห็ดผึ่งหวานทั้งนั้น กำลังอ่อนๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู เดี๋ยวทางกลับบ้านก็สิหาเลาะกลับบ้านไปอีกอยู่ ก็เลยคิดว่าสิกลับบ้านกันแล้วล่ะ เมื่อยแล้วค่ะ ได้หลายปานนี้แหม ได้หลายกว่าครั้งที่แล้วอีกเด้อค่ะเนี่ย เบิ่ง อุ้ย จังแม่นคักเนาะ แล้งกะแล้ง ฝนกะบ่มี แห้งเพราะปานหยังนี่ เห็ดกะสิขึ้นเนาะ โอ้ย กะฮอดยามเขาขึ้นแล้วเนาะ เออ เขาก็อยากขึ้น ถึงบ่มีฝนก็ได้ <laughs> โอ้ยเนาะ จังแม่นธรรมชาตินี่กะเนาะ <laughs> เอาละเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คุณเดือนก็สิจากไปเท่านี้ก่อนละเด้อ คลิปหน้าจังมาเจอกันใหม่ สวัสดีเด้อค่ะ